สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดทุกท่านนะครับ หลังจากที่พระเอกซันนะครับกับแพรวพราวครับพี่น้องเพิ่นก็ไปเยือนปารีสนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี นะครับเขาไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีบางโพสต์เพิ่นก็โพสต์รูปคู่กับพระเอกซันนะครับ แต่ทำให้ทั้งคู่ถึงกับเดือดและคอมเมนต์ ด่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งกับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ หลังจาก เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ เข้าไปคอมเมนต์ในเพจของแพรวพราวเลยนะครับพี่น้องนะครับ อ่า เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกว่าเปิดมาก็เจอเอามาลงทำไมไร้สาระปาดพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้ก็ฟาดเดือดนะครับ เขาไปฟาดเดือดแบบซี่ครับพี่น้อง หลังจากนั้นเกิดหยังขึ้นครับ เอฟ ซี นะครับทางฝั่งของแพรวพราวเนี่ยไม่ยอมกับพี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเยอะมากนะครับ อ่าแล้วก็ล่าสุดแพรวพราวเข้าไปคอมเมนต์ ต่อว่าเช่นกันนะครับ บอกว่า เสือกมาเม้มทำไมรำคาญนะครับ แพรวพราวก็โพสต์แบบซี่นะครับ แล้วก็พระเอกซันก็โพสต์ เข้าไปคอมเมนต์คือกันครับพี่น้องบอกว่าตื่นมาก็ปากเสียเลยทวดปาดพี่น้องนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากครับ ท่านนี้ก็บอกว่าไปวัดเด้อยายนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าอิจฉาฮอดเด็กน้อยเนาะนะครับ แล้วอีกคนนึงก็บอกว่าเจ้าคือบ่หลับล่ะยาย มาเบิ่งเขาเฮ็ดหยังปาดพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่อ่าทั้งสองคนนะครับ เพิ่นก็ลงรูปคู่กันครับพี่น้องนะครับ อ่าแล้วก็ ถ่ายแบบหลายโพสต์ครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้เนี่ยเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นได้เข้าไปคอมเมนต์ แบบนี้ครับพี่น้องนะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่พอใจนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ ส่วนของ เอฟ ซี ทางฝั่งของแพรวพราวเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าท่านนี้ก็บอกว่าคิดถึงมากถึงบินไปตามนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่ากอดกอดเด้อน่าฮักแท้นะครับ คนนึงก็บอกว่ารัก แบบนี้ไม่ตามไปได้ไงเนาะนะครับ บางคนก็บอกว่า น่ารักจังเลยนะครับ บางคนก็บอกว่า เอฟ ซี ลุ้นตามเลยรูปคู่ตอนไหนนะครับ บางคนก็บอกว่า รักที่สุดของหัวใจแหละถึงตามไปนะครับ บางคนก็บอกว่ากอดกอดเด้อ บางคนก็บอกว่าน่ารักมากเลยนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่า อ่าวางแผนไว้แล้วนะครับปาดพี่น้องอีกคนนึงก็บอกว่าเจอกันแล้วก็เที่ยวให้สนุกนะจ๊ะนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่ามาเจอกันก็หายคิดถึงเนาะนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากมี เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์แบบนี้นะครับ ทั้งคู่ก็ ฟาดเดือดเลยครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ เอานั่นแหละครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากกันรอบนึงครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ